น้าจินดาครับ เรามาตรวจกันดูซิว่าขณะนี้ข้าวเนี่ยนาเราเนี่ยยังไม่ได้หล่อน้ำยังไม่ได้ขึ้นน้ำแปลว่าคุ้มค่าไปเมื่อวานใช่ไหมครับ
ครับครับ
เราก็จะรออีก 2-3 วันที่จะรอน้ำแต่ขณะนี้พื้นมันแห้งแล้วแต่ที่สำคัญคือดินนุ่มไหม
นุ่มครับ
ดินนุ่มดีมากนะ
ครับ
เรามาตรวจดูกันให้น้าจินดาตรวจอะไรครับจะดูซิว่าข้าวดีดนะถ้ามันเหลือจริงๆมันจะต้องโผล่
มันจะต้อง
ปลายมันต้องแหลมโผล่โดมาเลยนะลองสังเกตดูเลยดูที่นาเลยดูที่พื้นเลย มีไหม ดูที่
ยังไม่เห็น
รุ่นที่แล้วมีนะเราเคยตรวจกันนะ
ครับ
ยอดมันจะแหลมเปียบหรือมาใบเหลี่ยมใบแหลมพุ่งมาเลย มีไหมนะ
ยังไม่เห็นครับ
ไม่เห็นนะ
ครับ
เริ่มลงไปแล้วนะ เบาไปแล้วนะ เอาถ้าป่านนี้ถ้ามันไม่หมดถ้ามันย่อยไม่ได้เนี่ย ย่อยไม่ได้ต้องเห็นนะ คิดว่าเอาอยู่นะรอบนี้
ก็คิดว่าอย่างนั้น
เอาไปสัก 80% นะ
ครับ
โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า เทนเดอร์ย่อยสลายข้าวดีดกับหญ้าแปลงนี้ไปได้อย่างไรมีแห้งหมูขึ้นมาบ้างเรื่องหญ้าไม่สำคัญไม่เท่าไหร่แต่ดีดสิครับนาจินดาแล้วการปราบให้เกลี้ยงในรอบนี้นะ
ครับ
โอเคครับไม่เห็นนะรอบนี้ไม่เห็นแล้ว
โอกาสปราบดีดอย่างเดียว
ปราบดีดอย่างเดียวครับโอเคครับ